ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆชาวโคกหนองนาโมเดลจังหวัดปราจีนบุรีด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับปรีชาเจริญทรัพย์ วันนี้นะครับผมก็จะพามาชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่ตำบลคำโตนดนะครับอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับกับ เนื้อที่อยู่ที่ประมาณ7ไร่นะครับ หน้างานตรงนี้นะครับเราก็ขุดเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาแจ้งรายละเอียดของงานแล้วกันนะครับ ว่าหน้างานตรงนี้มีรายการขุดอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็ชั้นดินหรือว่ารายละเอียดของงานเป็นเช่นไรนะครับ ในส่วนของ พื้นที่ข้างหน้านะครับที่พี่ๆเห็นนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำโมเดลรูปทรงปลาวาฬนะครับ ปลาวาฬนะครับก็คือข้างตรงนี้จะใหญ่นะครับ แล้วก็จะ เล็กไปข้างหลัง ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของหางของปลาวาฬนะครับ ในส่วนของบ่อน้ำตรงนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นบ่อน้ำสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมธรรมดานะครับ แต่ก่อนเขตของบ่อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ห่างจากตัว เขตโฉนดอยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับ ประมาณ3เมตร เราเลยทำใหม่นะครับ โดยการขุดให้ลึกกว่าเดิม นะครับนำดินในส่วนของ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มาถม ทำคำล้อมนะครับ โดยการเอาดินเหนียวมาทำนะครับ แล้วก็ อัดบดให้แน่นนะครับ ก็จะทำให้พื้นที่ของเราเนี่ยมี คันคูบ่อและก็ชานบ่อให้ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะ เพาะปลูกอะไรได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่ไปบุกรุกหรือว่า ล้ำเขตแดนของพื้นที่ข้างเคียงแน่นอนนะครับ เพราะว่าอนาคตของบ่อน้ำไปก็จะมีรอยเซาะรอยสไลด์บ้างนะครับ ตัวนี้จะ ไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ข้างเคียงนะครับ ถ้าเราติดขุด ติดคันแดนเกินไปนะครับ คันล้อมที่เกินไปก็จะมีผลต่อระยะยาวนะครับผม เราเลย renovate ใหม่นะครับทำคันล้อมบ่อให้ใหญ่นะครับนี่คันล้อมบ่อมีขนาดอยู่ที่ 4-5 เมตรนะครับอันนี้ก็จะเมื่อคืนฝนตกนะตอนเช้าก็ได้ห่มฟางแล้วก็ขับไปก็จะมีเละๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ทำการห่มดินนะครับ นี่นะครับได้นำฟางมาห่มดินแล้วนะครับ ห่มดินตอนเช้านี่เองนะครับนี่นะฮะ ก็จะเป็นฟางนะครับ ฟางที่อัดมาเป็นก้อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับไฮไลท์ของตรงนี้ก็จะเป็น น้ำนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สูงนะครับแต่เราขุดเจาะไปที่ประมาณ10 เมตรนะครับก็จะมีตาน้ำออกมานะครับ ตาน้ำตรงนี้นะครับจะดันออกทุกทางเลยนะครับตั้งแต่ฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับ ก็ประมาณสัก10 กว่าตาได้นะครับก็จะทำให้มีน้ำออกนะครับเพราะว่าเราจะขุด ลึกลงไปนะครับประมาณสัก 7-10 เมตรเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีคดเคี้ยวนะครับมีโคกตรงนี้ด้วยนะครับเจ้าของที่สามารถที่จะมาทำศาลา ริมน้ำได้นะครับ จะมีที่อ้วนตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับข้างหลังก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่กระจายความชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ นาข้าวตรงนี้นะครับขนาดเล็กประมาณ1งานนะครับเราพรวนดินไว้แล้วนะฮะตรงนี้ยังคงหน้าดินเดิมไว้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็คันล้อมที่ตรงนั้นนะครับ คันล้อมที่ ตรงนั้นนะครับคันล้อมที่มีขนาดอยู่ที่ประมาณ3 เมตรกว่าๆนะครับก็ถือไม่ใหญ่มากโฟกัสแค่ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำเป็นคันล้อมที่นะครับ ก็รถจะโฟกัสวิ่งทางนี้มากกว่านะครับเราเลยไม่ต้องทำใหญ่มากนะครับ คลองไส้ไก่ก็จะรอบพื้นที่ไปข้างหน้าเลยนะครับ นี่นะครับอาจจะดูเละหน่อยนะฮะ เมื่อคืนฝนตก นะครับประมาณสัก2 ชั่วโมงได้นะครับ นี่นะฮะ มวลดินที่เราขุดตรงนี้นะครับเราก็นำขึ้นไปทำเป็นพื้นที่โคกนะครับ ที่โคกที่ปลูกสร้างบ้านนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ประมาณสัก2งานนะครับสูงอยู่ที่ 1.50 เมตรนะครับ แล้วก็นำดินอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาไปทำเป็นพื้นที่ถนนยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ นี่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็พื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะขุดลงไปประมาณสัก2 เมตรก็จะเป็นดินเหนียวขาวนะครับ ดินเหนียวขาวแล้วก็ดินเหนียว แดงผสมลูกรังนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายนะครับแต่ ชั้นข้างบนประมาณสัก1 เมตรถึง1.50 เมตรตัวนี้จะเป็นดินทรายนะครับ ดินทรายเราก็ควรที่จะขุด slope ให้มากที่สุดนะครับ สังเกตได้เลยว่านะครับเราจะทำการขุด slope นะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 30 องศาได้นะใช้วิธีการ slope เอียงๆนะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไม่พังทลายของดินได้นะครับ ในส่วนของดินทรายนะครับ ก็ควรที่จะสังเกตให้ดีนะครับว่าภูมิพื้นที่หรือว่าพื้นที่ของ พี่ๆเนี่ยเป็นเช่นไรนะครับควรประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่ของพี่ๆนะครับ ถ้าเป็นดินเหนียวเราสามารถที่จะขุดชันได้แต่ถ้าดินทรายเราควรที่จะ slope ให้มากที่สุดนะครับความลาดชันของ ดินนั่นเองนะครับ นี่นะฮะอุปกรณ์ห่มฟางนะครับ นี่ นะครับแตกๆ ตอนนี้ก็รอฟางอีกนะครับอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะมาส่งก็จะห่มให้หมดเลยนะครับการที่เราขุด โคกหนองนาเสร็จใหม่ๆเราควรที่จะ ห่มฟางหรือว่า เอาข้าวนะฮะมาหว่านตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ไม่พังทลายของดินได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกยกระดับนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ ยกระดับพื้นที่สูงขึ้นประมาณ 1.50 เมตรนะครับเพื่อจะ เป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ นี่นะฮะสามารถที่จะ สร้างที่พักที่จอดรถหรือว่าที่กิจกรรมต่างๆได้เลยนะครับ เราถมที่ให้สูง นะครับป้องกันน้ำท่วมนะครับแล้วก็สูงกว่าระดับถนนแน่นอนนะครับ นี่นะครับ เราจะใช้รถขุดนะครับขนาด 22 ตันนะครับในการเดินอัดบด นะครับพอบดเสร็จแล้วก็ นำในส่วนของรถไถมาเกลี่ยนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นาเล็กๆนะครับ พื้นที่นาเล็กๆประมาณ1งานอีกจุดหนึ่งนะครับเจ้าของที่ต้องการที่จะ ทำเป็นพื้นที่ ทำนาข้าวนะครับ นี่นะครับมีคันนาทองคำด้วยนะครับแล้วก็คลองไส้ไก่รอบ พื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นมาหาพื้นที่โคกนะครับพื้นที่บ้านนะครับ นี่ทางเข้าก็อยู่ที่5เมตรนะครับ คันล้อมที่นะครับอยู่ที่4เมตรนะครับ และรถก็สามารถที่จะขับไปข้างหลังได้นะครับกลับรถได้นะครับ นี่นะครับก็ เก็บเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับการออกแบบพื้นที่หรือว่าการวางผังในการขุดนะครับ เป็นการจัดสวนนะครับ ในตรงนี้นะครับเจ้าของที่ออกแบบ เองนะครับแล้วก็มา ช่วยปรึกษากับผมนะครับผมก็แนะนำบางส่วนนะครับแล้วก็ แนะแนวนะครับแล้วก็มาตกลงในเรื่องของแบบนะครับให้ลงตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโคกหนองนาโมเดลอยู่ที่ตำบลคำโตนดนะครับ อำเภอประจันตคามจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดนะครับก็สามารถที่จะ inbox สอบถามมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับผมได้นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวผมจะมี QR code ไลน์ขึ้นมาแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082 751 1163 นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ